การประกาศจัดซื้อเครื่องบินรบ F สิบหก จำนวน สิบสี่ ลำ และ SAAB สามร้อยสี่สิบ เอ ดับเบิลยู ซี ดวงตาบนฟ้า ถือเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ที่ประเทศไทยใช้เพื่อเสริมสร้างอำนาจทางอากาศ และการตรวจการระดับภูมิภาคสัญญาณว่าไทย พร้อมก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของการป้องกันประเทศ และเติมเต็มสมรรถนะเพื่อตอบโจทย์ยุทธศาสตร์เอเชีย F สิบหก จำนวน สิบสี่ ลำ เพิ่มกำลังรบทันที ไทยยังคงใช้งาน F สิบหก เอ บี มาหลายทศวรรษและการจัดซื้อครั้งนี้ถูกออกแบบเพื่อเป็นการอัปเกรดกำลังรบระยะสั้นแม้ไทยจะเลือกไกรเพลิน อี เอฟ สำหรับอนาคต แต่ F สิบหก จำนวน สิบสี่ ลำถือเป็นของแรงที่เสริมคิวได้ทันทีเพิ่มขีดความสามารถด้านการโจมตีเข้าถึงเป้าหมายและเสริมกำลังป้องกันชาติ SAAB สามร้อยสี่สิบ เอ ดับเบิลยู ซี ดวงตาบนฟ้าในยุคเครือข่าย ประเทศไทยมีการใช้งาน SAAB สามสี่ศูนย์ บี เอ ดับเบิลยู ซี อี รี ไอ สอง ลำตั้งแต่ปี สองพันสิบสองและกำลังพิจารณาอัปเกรดเป็น เอ ดับเบิลยู ซี มาตรฐานใหม่ควบคู่กับข้อตกลงซื้อไกรเพลิน อี เอฟ ระบบ อี รี ไอ มีเรดาร์ พี เอ ซี ดี อาร์ เอ ตรวจจับเป้าหมายได้ไกลถึง สามศูนย์ศูนย์ สามห้าศูนย์ กิโลเมตร และสูงสุดถึง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร สำหรับเป้าหมายขนาดใหญ่ การอัปเกรดจะรวมถึงการปรับปรุงระบบควบคุมภารกิจ ซี สอง และเพิ่มขีดกำลังความสามารถในการตรวจการทางอากาศบทบาทร่วมกันเสริมการทำงานแบบเครือข่าย Multi-Domain การมี F สิบหก จำนวน สิบสี่ ลำ และ SAAB สามร้อยสี่สิบ เอ ดับเบิลยู ซี ในมือประเทศไทยช่วยให้ระบบบริหารจัดการการรบกลายเป็นเครือข่าย Network ซี เอ็น ที ไอ ซี โดยเครื่อง SAAB สามร้อยสี่สิบ จะให้ความชัดเจนด้านสถานการณ์อากาศ และส่งข้อมูลให้ F สิบหก เพื่อวางแผนโจมตีได้แม่นยำยิ่งขึ้นการจัดสรรโครงการจัดซื้อและอัปเกรดได้รวมอยู่ในแพ็กเกจ Offset กับสวีเดนเพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีเช่นระบบ Link T ให้กับไทย เพิ่มความสามารถในการประสานภารกิจ ทั้งสองระบบนี้ช่วยลดการพึ่งพาซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์จากต่างประเทศโดยตรงเพราะประเทศไทยมีโอกาสได้รับสิทธิทางเทคโนโลยี และสามารถซ่อมบำรุงเองภายในประเทศ การมีทั้ง F สิบหก และ SAAB สามร้อยสี่สิบ เอ ดับเบิลยู ซี จะเตรียมกองกำลังให้พร้อมรับมือทั้งภัยทางอากาศขีปนาวุธ และปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์ได้อย่างรวดเร็ว สมดุลอำนาจในอาเซียนไทยคือผู้เปลี่ยนเกม ปัจจุบันประเทศไทยถือเป็นหนึ่งในประเทศเดียวในอาเซียนที่มี เอ ดับเบิลยู ซี ทำให้ไทยกลายเป็นผู้ที่มีดวงตาบนฟ้า พร้อมทิศทางข้อมูลแบบเรียลไทม์ขณะที่ขีดความสามารถของไกรเพลิน อี เอฟ และ F สิบหก จะทำให้ไทยมีอำนาจทางอากาศที่น่าเกรงขาม เมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านอาทิอินโดนีเซียมาเลเซีย หรือฟิลิปปินส์การใช้อากาศยานสอดแนม เอ ดับเบิลยู ซี ร่วมกับขีปนาวุธ หรือเครื่องบินรบระดับไกรเพลิน F สิบหก ถือเป็นเกมเปลี่ยนสมดุลเชิงยุทธศาสตร์ ความท้าทายและอนาคต แม้ไทยตัดสินใจเลือกไกรเพลิน อี เอฟ แทน F สิบหก บางส่วน แต่การจัดหา F สิบหก จำนวน สิบสี่ ลำ เป็นเส้นทางระยะสั้นที่ใช้งบประมาณไม่สูง และพร้อมใช้งานทันที ขณะเดียวกันการอัปเกรด SAAB สามร้อยสี่สิบ จะมีรายละเอียดทางเทคนิคหลายด้านที่ต้องตกลงรวมถึงการถ่ายทอดความรู้ และโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อรองรับระบบเฝ้าระวังและควบคุม ซี สอง ในอนาคต การจัดตั้งศูนย์ซ่อมบำรุง เอ เอ็ม เอ และห้องปฏิบัติการสำหรับลิงก์ที จะเป็นส่วนสำคัญของ Ecosystem งานสงครามยุคใหม่ที่ไทยกำลังก่อตัว บทสรุปไทยก้าวสู่การป้องกันแบบเต็มรูปแบบ การได้มาซึ่ง F สิบหก จำนวน สิบสี่ ลำ และ SAAB สามร้อยสี่สิบ เอ ดับเบิลยู ซี ที่ได้รับการอัปเกรดถือเป็นการสร้างสมดุลอำนาจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างชัดเจน ไทยไม่เพียงมีเครื่องบินรบทรงพลัง แต่ยังเสริมด้วยดวงตาด้านบนฟ้าและระบบเชื่อมต่อข้อมูลปฏิบัติการแบบเรียลไทม์ ยุทธศาสตร์นี้สะท้อนถึงปณิธานของไทยในการพึ่งพาตนเองสร้างกำลังรบด้วยเทคโนโลยี และก้าวเป็นผู้นำด้านความมั่นคงในภูมิภาค ขอบคุณที่รับชมบทวิเคราะห์ฉบับเต็มจาก Auto Motors อย่าลืมกดติดตามเพื่ออัปเดตข่าวสารด้านเทคโนโลยีทหาร และนวัตกรรมความมั่นคงก่อนใคร ด้านล่างคือส่วนเสริมสคริปต์ YouTube ภาษาไทยสำหรับหัวข้อไทยได้ของแรง F สิบหก จำนวน สิบสี่ ลำ SAAB สามร้อยสี่สิบ ดวงตาบนฟ้าเปลี่ยนสมดุลอำนาจอาเซียน โดยเนื้อหานี้เพิ่มเติมความลึกและข้อมูลจากแหล่งอ้างอิง เพื่อให้ครบ ยี่สิบ นาทีและสอดรับกับข้อมูลที่ค้นพบ เบื้องหลังการตัดสินใจเลือกไกรเพลินและ F สิบหก แม้ขีดความสามารถในการผลิต F สิบหก Block เจ็ดสิบ จะได้รับเสนอจากสหรัฐพร้อมเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำแต่ไทยเลือกปรับกลยุทธ์ไปสู่ Long Term Solution กับไกรเพลิน อี เอฟ จากสวีเดน ซึ่งถือเป็นยุทธศาสตร์ระยะยาวที่ลดความเสี่ยงด้านการเงิน และมอบเทคโนโลยีถ่ายทอดให้ประเทศไทยเต็มรูปแบบ การจัดซื้อ F สิบหก จำนวน สิบสี่ ลำ ถือเป็นการเสริมกำลังระยะสั้น เพื่อตอบโจทย์ความจำเป็นก่อนการเข้าประจำการของไกรเพลิน ซึ่งคาดว่าจะเริ่มเข้าประจำการตั้งแต่ สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไป SAAB สามร้อยสี่สิบ เอ ดับเบิลยู ซี ความสามารถตรวจการระดับภูมิภาค ประเทศไทยดำเนินการใช้งาน SAAB สามสี่ศูนย์ บี เอ ดับเบิลยู ซี อี อาร์ ไอ จำนวน สอง ลำตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง และได้ออกแผน Modernization ใหม่อย่างเป็นทางการในปี สองพันยี่สิบห้า ภายใต้โครงการมูลค่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อยกระดับระบบเรดาร์ และการเชื่อมข้อมูลสัญญาณลิงก์ทีแบบเรียลไทม์ ระบบ อี อาร์ ไอ ในไทยปัจจุบันสามารถตรวจจับเป้าหมายทางอากาศได้ไกลถึง สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และจะเพิ่มได้ถึง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เมื่ออัปเกรดแล้วเสร็จ การฝึกโคบไทเกอร์และการฝึกผสมร่วมพันธมิตร ฐานทัพโคราชของไทยเป็นอีกฐานสำคัญในการฝึกโคบไทเกอร์ ซึ่งรวมทัพไทยสหรัฐและสิงคโปร์ โดยมีการใช้ F สิบหก อี สาม AWACS ของสหรัฐและฝึกปฏิบัติภารกิจรบทางอากาศร่วมกัน เพื่อตรวจสอบความพร้อมระบบเครือข่ายข้อมูลอากาศในการปฏิบัติจริง เมื่อได้ F สิบหก เพิ่มขึ้นและระบบ เอ ดับเบิลยู ซี ที่ทันสมัยระบบความพร้อมในลักษณะ Network ซี เอ็น ที ไอ ซี จะถูกทดสอบอย่างเต็มตัวในการฝึกฝนร่วมภูมิภาค การถ่ายทอดเทคโนโลยีและผลตอบแทนทางอุตสาหกรรม ข้อตกลงไกรเพลิน อี เอฟ มีเงื่อนไขออฟเซ็ตที่สูงถึงกว่า หนึ่งร้อย พันล้านบาท โดยรวมการถ่ายทอดระบบลิงก์ที การฝึกพนักงาน การสร้าง เอ็ม แอล Maintenance Repair Overhaul และโครงการวิจัยรวมกับสวีเดน ไทยสามารถเริ่มสร้าง Ecosystem ทางการทหารภายในประเทศไม่ว่าในด้านซ่อมบำรุง หรือพัฒนาเทคโนโลยีเองได้ในระยะยาว ผลกระทบต่อสมดุลอำนาจในอาเซียนและเวทีภูมิรัฐศาสตร์ เมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านเช่นอินโดนีเซียมาเลเซีย หรือฟิลิปปินส์ปัจจุบันไทยมีศักยภาพในการใช้ เอ ดับเบิลยู ซี ร่วมกับเครื่องบินไกรเพลิน F สิบหก ซึ่งถือว่าเหนือกว่าเพื่อนบ้านในด้านเครือข่ายข้อมูล และการโจมตีทางอากาศที่ทันสมัย
Thailand's military move sends clear message of strategic autonomy and diversification, not entirely reliant on U S gear, shifting towards European partnerships.
ความท้าทายในมิติการเงินและความมั่นคงภายใน การซื้อไกรเพลิน and F สิบหก ต้องใช้เงินลงทุนมหาศาลแม้จะมีออฟเซ็ตและ Loan Offer ก็ตามยังมีคำถามเรื่องการกำกับดูแลงบประมาณในช่วงเศรษฐกิจชะลอตัว และความเหลื่อมล้ำภายในประเทศ คำถามสำคัญคือไทยพร้อมลงทุนระยะยาวหรือไม่ และจะสร้างระบบดูแลรักษาอย่างยั่งยืนได้หรือเปล่า บทวิเคราะห์โอกาสและความเสี่ยง โอกาส การควบรวมไกรเพลิน F สิบหก และระบบ เอ ดับเบิลยู ซี ทำให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางทางอากาศในภูมิภาค ความเสี่ยง การพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ และความไม่แน่นอนของความสัมพันธ์กับสหรัฐและสวีเดน ซึ่งอาจถูกกระทบหากความขัดแย้งภูมิภาคเพิ่มขึ้น ติดตามอนาคตไทยจะไปถึงไหน ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าการส่งมอบไกรเพลิน อี เอฟ และการอัปเกรด SAAB สามร้อยสี่สิบ คาดว่าจะเสร็จภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด สองพันยี่สิบเก้า หากไม่มีเรื่องทางการเมืองขัดข้อง ไทยอาจขยายอำนาจร่วมในมือรัฐพันธมิตร เช่น อาเซียน Drills หรือ Missions ระหว่างประเทศเช่น Peacekeeping หรือ Joint Maritime Patrol สุดท้ายนี้นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่อาจเขียนใหม่สมดุลอำนาจในอาเซียน ขอบคุณที่ติดตามบทวิเคราะห์เชิงลึกโปรเจกต์ทางอากาศของไทยจากช่อง Auto Motors อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับข่าวสารด้านเทคโนโลยีทหารและยุทธศาสตร์ความมั่นคงก่อนใคร หากต้องการ Chapters แยกตามหัวข้อเพิ่มเติม หรือคำเน้นย้ำสำหรับ ซี โอ thumbnail บอกได้นะครับ